ไม่แปลกใจทำไมรถคว่ำเทกระจาดบ่อยสะพานขาด ก็เขมรโง่แกมโกง เอาดินผสมมันสำปะหลังให้ได้น้ำหนักค่ะ หรือว่าจริงๆแล้วนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยเขมรก็อาจจะไม่ได้โดนคำสาปอะไร แต่ว่าเกิดจากความไม่ฉลาด ประชาชนก็โง่เขลาเบาปัญญา ขี้โกงซ้ำแล้วซ้ำเล่า สิ่งปลูกสร้างภายในประเทศก็ไม่ได้มาตรฐาน ไม่มีความรู้มากพอ ความเลวร้ายหลายๆอย่างก็จึงเกิดขึ้นพร้อมกัน จากการกระทำของมนุษย์ที่ชื่อว่าประเทศกัมพูชาค่ะ โดยช่วงที่ผ่านมานะคะ เราก็จะเห็นว่าเขมรเนี่ยเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกอาหารหนักๆนะ พวกข้าวพวกมันสำปะหลังเนี่ยคว่ำเทกระจาดล้อหลุดอยู่บ่อยครั้ง อีกทั้งยังขับไปจนสะพานเนี่ยขาดครึ่ง บางคันก็บรรทุกน้ำหนักเกินจนตูดกระดกก็มี
ទូសាច់បាត់ហើយ
បងអាកន្លែងទូនេះដីក៏មិន
សាច់បាត់ហើយនេះមើលឡានបាក់ជើងជ្រោ
ដីជាងដី
អូទូសាច់អាលីអា
តតែឃើញច្បាស់អញ្ចឹងបានដឹងថាទឹកដៃមិនធម្មតានេះចេញពីទឹកដៃពិត 100% អញ្ចឹងមិនងាយទេបងប្អូនគិតថារូបប៉ុណ្ណេះប៉ុណ្ណេះថាអេ។
ซึ่งเหตุการณ์สดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เลยนะคะ ที่คนเขมรเนี่ยเขาลงคลิปรถบรรทุกมันสำปะหลังข้ามสะพานได้เกิดพังถล่มทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งคนขับและก็คนนั่งข้างๆ เรียกว่าพังเละไม่เป็นท่า ใครเห็นก็ว่าไม่น่ารอดค่ะ
ស្រាលជាងតែដឡង
ជិះដ្រូនមកហើយបង យ៉ាងណាដ្រូនណា ដាក់កវ៉ាន់តាមដ្រូនម្ដង
មើលស្ទូចនេះ
បើកឡានធ្លាក់
ចាត់ដល់ជើងនេះសើចចុះយ៉ាចាក់ព្រឹកមកអត់ទុកទៅទីមកថាវាអីពេលទៅអត់អីពេលមកវិញអីមក
វិញអីឡានទេសង
ហេគាត់ឡងមក
ซึ่งล่าสุดนะคะเขมรก็ได้ถ่ายคลิปหลักฐานมัดตัวเองซะเลยค่ะ ทุกคนก็เลยถึงบางอ้อว่าทำไมรถบรรทุกเขมรเนี่ยมันถึงมีปัญหาได้ตลอด พลิกคว่ำเทกระจาดบ่อยเกิน ไหนจะปัญหาเพลาล้อหลุด ซึ่งมันก็ไม่น่าจะเกิดกันได้ง่ายๆ โดยเหตุการณ์นี้ค่ะเพจส่องเขมรเนี่ยได้มีรายงานว่า นี่คือความหัวหมอของคนเขมรนำดินผสมกับมันสำปะหลังเพื่อให้ได้น้ำหนัก ปกติโครงสร้างถนนอาคารสะพานภายในประเทศ มันก็ไม่ได้มาตรฐานอยู่แล้ว ยังไปเพิ่มความพิบัติให้มันฉิบกันมากขึ้นไปอีก แม้คนไทยก็ตบเข่าฉาดเลยนะคะ คิดได้ยังไงแบบนี้นี่มันโง่แกมโกงชัดๆ ไปเพิ่มน้ำหนักให้รถมันพลิกคว่ำเพื่อที่ตัวเองจะได้กำไร มีหน้าล่ะ ปิดด่านแต่สินค้าราคามันขึ้น แบบนี้ไทยก็ปิดได้อีก100 ปีตามที่ผู้นำวุ้นเส้นบอกเลยค่ะ